สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำเนื่องในโอกาสคเนศจตุรถีนะวันนี้ก็ทำเกี่ยวกับเทพเจ้าที่เคยต่อสู้กับพระพิฆเนศ <laughs> แบบ vs Battle นะครับโดยปกติแล้วเทพเจ้าในศาสนาฮินดูส่วนมากก็จะหนักไปทางสู้กับอสูรซะเยอะแต่ผลลัพธ์มันก็รู้กันอยู่นะครับว่าเทพต้องชนะอสูรอยู่แล้วดังนั้นคลิปนี้จะนับเฉพาะเทพเจ้าที่เคยต่อสู้กับพระพิฆเนศว่าจะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับอันดับที่ 1 พระศิวะนะเป็นสวามีของพระแม่อุมาหรือว่าพ่อของพระพิฆเนศครับเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิดพระพิฆเนศแล้วเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งพระอุมากำลังอาบน้ำอยู่ในถ้ำพระศิวะเนี่ยก็เข้ามาขณะที่พระนางกำลังอาบน้ำอยู่พระศิวะเห็นปารวตีเขินอายก็หัวเราะชอบใจทำให้พระนางเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนางชายาวิชยาสหายของปารวตีจึงพูดว่าพระแม่น่าจะสร้างบุตรขึ้นมาองค์หนึ่งคอยรับใช้ตัวเองพระนางก็เลยปั้นเด็กน้อยขึ้นมาคนหนึ่งแล้วก็เสกให้มีชีวิตจากนั้นก็ตั้งชื่อว่าวินายักษ์พร้อมกับบอกว่าถ้าแม่ยังอาบน้ำไม่เสร็จอย่าให้ใครเข้ามาในบ้านได้แล้วก็ให้เฝ้าประตูไว้เมื่อพระศิวะมาหน้าประตูถ้ำก็เห็นเป็นเด็กแปลกหน้าขวางเอาไว้และเด็กคนนี้ก็บล็อกทางไม่ให้พระศิวะเข้าไปทำให้พระศิวะในโกรธมากและบอกว่าเจ้ากล้าดียังไงข้าเป็นสามีของปารวตีนะเด็กน้อยเจ้าเป็นใครอย่ามาขวางพูดไม่ทันขาดคำวินายักษ์ก็ตีพระศิวะเข้าเต็มเหนียวที่หลังครับทำให้พระศิวะเสียเซลล์แต่ก็ไม่อยากลดตัวไปสู้กับเด็กน้อยจึงถอยไปตั้งหลักก่อนที่เขาไกรลาสและนี่ก็คือคู่ต่อสู้คนแรกของพระพิฆเนศครับคนที่2คือนันทิและคณะนันทิเนี่ยก็เป็นโคพานะของพระศิวะที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้พระศิวะก็มอบหมายให้นันทิกับเหล่าสาวกไปจัดการกับเด็กคนนี้เมื่อโคนันทิพยายามไปเจรจากับเด็กน้อยวินายักษ์ก็ยังคงยืนยันว่าตนรับคำสั่งมาจากท่านแม่ไม่ให้ใครเข้าไปทั้งนั้นจากนั้นก็เริ่มพูดจาโอหังยั่วยุนันทิก็เลยเริ่มต่อสู้กับวินายักษ์สุดท้ายก็โดนหวดได้ไหวกลับมาทำให้บรรดาสมุนของนันทิไม่ว่าจะเป็นผีเปรตกูหรือว่ากอบลินไม่มีใครสามารถสู้กุมารคนนี้ได้ก็เพ่นแนบกลับมาหาพระศิวะไปอีกคนหนึ่งครับคนที่3คือพระพรหมเทพนะพระศิวะก็เรียกพระพรหมกับพระนารายณ์มาช่วยจากเหตุการณ์ที่แล้วและก็มอบหมายให้พระพรหมกับบรรดาฤาษีเนี่ยไปเจรจาแต่เมื่อพระพรหมไปถึงก็ถูกวินายักษ์ตีด้วยไหวไม่ว่าพระพรหมจะพยายามพูดดียังไงเด็กคนนี้ก็ไม่ฟังครับและพระพรหมก็ไม่สามารถสู้เด็กคนนี้ได้ก็ไล่ตีบรรดาฤาษีกลับไปหมดเรียกได้ว่าพระพรหมองค์นี้เนี่ยโดนเด็กไล่ตีนะฮะถือว่าโดน nerf จัดเลยละครับท่านผู้ชมครับคนที่4คือพระอินทร์ <laughs> มาแล้วครับกระสอบทรายของเราพวกนันทิสู้ไม่ได้พระศิวะก็มอบหมายให้พวกพระอินทร์กับเทวดาไปสู้พระอินทร์ก็เลยเรียกกองทัพเทวดาเข้ามาช่วยต่อสู้ด้วยรวมไปถึงพระขันธกุมารที่เป็นเสนาแห่งสวรรค์ก็มารุมลูกของพระแม่อุมาคนเดียวแต่ว่าวินายักษ์เนี่ยก็มีฝีมือที่ร้ายกาจมากทำให้เทวดาเนี่ยล้มตายไปจำนวนมากพระแม่ปารวตีพอรู้ว่าลูกกำลังโดนเทวดารุมจึงส่งอวตารของตนก็คือพระแม่กาลีกับพระแม่ทุรคาไปช่วยเหลือลูกของพระนางก็คือทีมต้องการ mage กับ fighter ครับกองทัพเทวดาก็ถูกพระแม่ทุรคากาลีเนี่ยโจมตีจนเรียบพระอินทร์ก็กลายเป็นกระสอบทรายเรียบร้อยต้องเพ่นแนบไปแจ้งพระศิวะอีกคนพระขันธกุมารที่ว่าแน่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อเด็กคนนี้ครับองค์ที่5คือพระนารายณ์ต่อจากเหตุการณ์ที่แล้วครับ พระศิวะเห็นว่าเทวดาแล้วคณะแพ้หมดรูป พระองค์ก็เลยออกโรงเองครับหลังจากลีลามานาน และก็บอกให้พระนารายณ์เนี่ยไปช่วยต่อสู้ด้วย พระนารายณ์ก็เลยเป็นสายซับให้กับพระศิวะในการล่อให้วินายักษ์ซัดคาถาใส่ แต่แล้ววินายักษ์รู้ทันก็เลยจับจังหวะได้ทันครับตีเข้าไปที่แขนของพระศิวะทำให้ตรีศูลของพระศิวะเนี่ยตกดังตึงเลย และวินายักษ์ก็ซัดคาถาใส่ธนูของพระศิวะจนหัก ขณะที่พระศิวะกำลังจะเสียท่านั่นเอง พระนารายณ์เนี่ยก็เหาะไปอีกทาง และก็ปล่อยจากมาตัดคาถาของวินายักษ์จนขาด เมื่อวินายักษ์ซัดกระบองใส่ก็ถูกพญาครุฑงับเอาไว้ พระศิวะได้ทีหยิบตรีศูลขึ้นมาปาใส่หัวของกุมารคนนี้จนหัวขาด พระอุมาหรือปารวตีก็พิโรธเป็นอันมาก ปล่อยอวตารนับหมื่นมาไล่ฆ่าพวกเทวดาจนเรียบ พระตรีมูรติทั้งสามก็เลยต้องขอร้องพระแม่อย่าเพิ่งทำลายจักรวาลเลย พวกเราผิดไปแล้ว พระนางก็เลยสงบลง และพระนางก็บอกว่าให้ชุบชีวิตลูกของนาง นางก็จะยอมหยุดทำลายครับ พระนารายณ์ก็เลยเอาเศียรช้างที่ตายแล้วมาต่อให้ และพระศิวะก็คืนชีพให้กับกุมารคนนี้ และลูกของปารวตีที่มีเศียรเป็นช้างก็ได้นามใหม่ว่าพระคเนศ ทั้งพระคเนศกับพระแม่อุมาก็ขอโทษพระศิวะที่ทำไม่ดีลงไป เรื่องก็เลยจบแบบ happy ending นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับสรุปแล้วพระพิฆเนศก็เป็นเทพทรูแท้ๆ คือพระศิวะต้องรุมกับพระนารายณ์ถึงจะเอาชนะได้นั่นเองครับ องค์ที่ 6 คือพระขันธกุมารบุตรของพระศิวะ แล้วก็มีศักดิ์เป็นพี่ชายของพระพิฆเนศในตอนที่เทวดาต่อสู้กับพระพิฆเนศขันธกุมารก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ก็มีเรื่องที่พระพิฆเนศแข่งกับขันธกุมารเหมือนกันครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเหล่าเทวดาก็ต่างประชุมว่าใครควรจะได้บูชาก่อนเป็นคนแรก พระศิวะก็เลยให้เทวดามาแข่งกันเดินทางรอบโลก3รอบ ในการแข่งขันก็มีทั้งพระอินทร์พระวรุณยมราชพระอาทิตย์และก็เทพอีกมากมายครับ พระพิฆเนศเนี่ยขี่หนูมาแข่ง ส่วนขันธกุมารก็ขี่นกยูงที่เป็นพาหนะของตนมา เมื่อเริ่มออกสตาร์ทแล้วปรากฏว่าพระขันธกุมารเนี่ยนำลิ่ว ส่วนพระพิฆเนศก็ขี่หนูมาแล้วก็ต้วมเตี้ยมชักช้ามาก และดูยังไงก็ไม่เห็นแววชนะครับ พระพิฆเนศจึงขี่หนูวนรอบพระศิวะกับพระอุมาที่นั่งอยู่3รอบ และก็บอกว่าพ่อแม่สำหรับลูกก็คือโลกทั้งใบ เมื่อตนเดินรอบพ่อแม่3รอบก็เสมือนว่าครบแล้ว3รอบครับ เมื่อพระขันธกุมารเข้าเส้นชัยมาถึงแล้ว พระศิวะก็ประกาศว่าผู้ชนะก็คือพระคเนศเพราะสามารถตีปริศนาของพระองค์ออก พระศิวะพระอุมาก็เสมือนโลกทั้งใบ พระพิฆเนศก็เลยได้เป็นปฐมบูชา แต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็ทำให้ขันธกุมารเนี่ยงอนพ่อแม่ และบอกว่าน้องชายของตนเนี่ยใช้เพทุบายในการเอาชนะเขา จึงได้ขี่นกยูงไปอยู่ทางใต้ ขันธกุมารก็เลยเป็นเทพประจำของชาวทมิฬในอินเดียใต้นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ บางเนื้อเรื่องก็เปลี่ยนว่านารัตมุนีเอามะม่วงมาให้ทั้งสองคน บุตรทั้งสองก็ต่างอยากได้ผลมะม่วงอันนี้ พระศิวะพระอุมาก็เลยทั้งสองเนี่ยวนรอบโลก เนื้อหาทั้งสองเนี่ยก็เหมือนกันครับ พระพิฆเนศเนี่ยชนะเพราะวนรอบพ่อแม่ที่เป็นโลกของลูก แล้วก็ได้ผลมะม่วงไป โดยที่ขันธกุมารก็ไม่พอใจกับผลการตัดสิน จึงงอนพ่อแม่ไปอยู่ทางใต้แทน บางตำนานก็เปลี่ยนจากผลมะม่วงมาเป็นเจ้าสาวสองคน พอแข่งกันก็ปรากฏว่าพระพิฆเนศชนะ และได้แต่งงานกับเจ้าสาวสองคนก็คือนางสิทธิและพุทธินั่นเองครับ คนที่ 7 คือปรสุราม ซึ่งเป็นฤาษีสายบู๊เรียกเป็นอวตารปางที่ 6 ของพระนารายณ์ด้วยฤาษีสายบู๊คนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของพระศิวะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเข้ามายังเขาไกรลาสและจะเข้าไปอย่างที่พำนักของพระศิวะ แต่ก็ถูกพระพิฆเนศเนี่ยเฝ้าไว้ และบอกว่ามารดากับบิดากำลังพักผ่อนอยู่ ขอให้ท่านปรสุรามเนี่ยรออยู่ก่อน แต่ฤาษีปรสุรามไม่ฟัง ปรสุรามยืนกรานจะเข้าไปให้ได้ก็เลยปะทะกับพระพิฆเนศครับ พระพิฆเนศก็มีฝีมือที่มากกว่าปรสุราม แต่ตนก็ไม่ได้เอาจริงอะไรมาก แต่ก็ป้องกันตัวเองเพราะว่าไม่อยากหักหน้าลูกศิษย์ของพ่อ แต่พอปรสุรามงัดขวานของพระศิวะออกมา พระพิฆเนศก็ไม่อยากลบหลู่อาวุธของพ่อจึงไม่คิดต่อสู้ พร้อมกับเอางารับขวานเอาไว้ทำให้งาของพระพิฆเนศหักไปข้างหนึ่งครับ เมื่อพระพิฆเนศร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อปรสุรามเห็นพระแม่มาแบบกัปตันมาเวลนะแม่มาแล้วก็หงอลงทันทีครับ พระอุมาถามว่าใครทำงาลูกข้าหัก ปรสุรามก็เลยทำเสียงอ่อยๆว่ากระหม่อมไม่ได้ตั้งใจจามเข้าเต็มเป่าเลยครับ พระนางจึงโกรธแล้วก็สาปให้ปรสุรามโดน nerf พลังลงครึ่งหนึ่ง ปรสุรามรู้สึกสำนึกผิดก็เลยไปเก็บเนื้อเก็บตัวไม่โผล่ออกมาให้ผู้คนพบเห็นอีกเลยนับแต่นั้นครับ และนี่คือสาเหตุที่พระพิฆเนศมีงาเดียว เป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ลบหลู่เกียรติหรือหักหน้าบิดานั่นเองครับ คนที่ 8 คือหนุมาน อันนี้ก็เป็นตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งเหมือนกับแฟนฟิกนะครับ เนื้อเรื่องจะไม่มีในรามายณะหรือรามเกียรติ์แต่ประการใด เรื่องมันก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งฤาษีนารัตคนที่ชอบพูดว่านารายนารายนะอยากรู้ว่าระหว่างหนุมานกับพระพิฆเนศสู้กันใครจะชนะ ก็เหมือนกับยุคนี้ที่มี Battle of God นะครับ เมื่อครั้งที่พระรามกำลังจะข้ามไปอย่างกรุงลงกาแต่ก็เจอกับอุปสรรคเข้าฤาษีนารัตก็เลยไปพูดยั่วยุหนุมานว่าอุปสรรคของพระรามเนี่ยสาเหตุก็คือพระพิฆเนศไงหนุมานก็ดันหลงเชื่อเข้าไปต่อสู้กับพระพิฆเนศเมื่อทั้งสองต่อสู้กันเนี่ยก็ไม่ชนะทั้งที สุดท้ายเนี่ยบรรดาเทพเจ้าก็เลยตัดสินว่าทั้งสองมีพลังเท่ากัน พวกเจ้าอย่าวอกันเลยเดี๋ยวเรื่องยืดไม่จบสักทีครับจึงเป็นที่มาของพระพิฆเนศครึ่งหนุมานนามว่าพระอาทยันตประภูหรือว่าพระอัตยันตะมหาประภู แสดงให้เห็นพลังครึ่งหนึ่งของสองพระองค์เนื่องจากว่าหนุมานเนี่ยเกิดจากพระศิวะที่เป็นพลังเพศชายที่เรียกว่าปุรุษะ พระพิฆเนศเกิดจากพระอุมาที่เป็นพลังฝั่งสตรีก็คือปรากิติ เทวรูปร่างฟิวชั่นก็เป็นปางคอนเซปต์ที่แสดงถึงความเท่าเทียมกันระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเป็นในตัวนั่นเองครับ คนที่ 9 คือพลรามพี่ชายของพระกฤษณะ เรื่องมันมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งอนิรุทธหลานชายของพระกฤษณะเป็นอวตารปางที่ 8 ของพระนารายณ์ โดยอนิรุทธได้โดนลักพาตัวไปนางจิตตเลขาที่จะว่านางอุสาเนี่ยหลงรักอนิรุทธและอนิรุทธก็ชอบพอกับนางอุสาเหมือนกัน ทั้งสองก็เลยแอบไปมาหาสู่กันครับ แต่มีวันหนึ่งก็ถูกพนาสูรพ่อของอุสาจับโป๊ะแตกได้ บังอาจมากิ๊กกับลูกสาวกูดีนัก ก็เลยขังอนิรุทธไว้ในคุกครับ พระกฤษณะทราบว่าอนิรุทธถูกจับโดยพนาสูรจึงจัดกองทัพไปสู้กับอสูรตัวนี้ แต่พนาสูรคนนี้ก็มีพรจากพระศิวะเช่นกัน โดยขอให้ตนเนี่ยมีพันมือ และยังสามารถซัมมอนพระศิวะมาสู้ได้ทุกเมื่อทำให้พระศิวะต้องมาสู้กับพระกฤษณะแบบเลี่ยงไม่ได้ การต่อสู้ก็ดุเดือดมากระหว่างกองทัพของทั้งสองครับ ขันธกุมารก็ปะทะกับปรัทยุมที่เป็นลูกของพระกฤษณะ พระพิฆเนศก็ปะทะกับพลรามพี่ชายของพระกฤษณะคนนี้ บางตำราก็บอกว่าสูสี บางตำราก็บอกว่าพระพิฆเนศสู้ไม่ได้เลยครับ เมื่อการต่อสู้บานปลายเข้า พระกฤษณะก็ปาจักรใส่พระนาสูรและก็ตัดแขนนับพันของพระนาสูรจนเหลือเพียง2แขนเท่านั้น เมื่อจักรกำลังจะตัดที่คอของพระนาสูรก็ถูกพระศิวะเอาตรีศูลบล็อกเอาไว้และบอกว่าช้าก่อน พระกฤษณะกับพระศิวะก็เลยยิงธนูใส่กัน กลายมาเป็นมาลัยคล้องคอทั้งสองไว้ครับ พระศิวะเห็นว่าพระกฤษณะก็คือพระนารายณ์ก็เลยทักว่าเราทั้งสองต่างเป็นเทพที่เสมอกัน จะมาสู้กันทำไมหลายตอน พระศิวะก็ตำหนิพระนาสูรว่าเป็นต้นเหตุของการต่อสู้ทั้งหมด และก็บอกให้พระนาสูรเนี่ยยกลูกสาวให้เรื่องจะได้จบจบ พระนาสูรก็เลยขอขมาพระศิวะวงเล็บกูผิดอะไรวะแค่ห่วงลูกสาว และเรื่องราวก็จบลงที่อานิรุตได้แต่งงานกับนางอุสานับแต่นั้นต้นมาครับ สรุปพระพิฆเนศในการต่อสู้ครั้งนี้โดน nerf จัด ตอนแรกๆยังเคยตีพระนารายณ์ได้อยู่เลยครับ พอมาตำนานนี้ก็มาแพ้อวตารของพระนารายณ์หรือว่าพญาอนันตนาคราชแบบพลรามซะงั้นครับ คือต้องทำใจนะว่าสเกลพลังของเทพฮินดูเนี่ยมันขึ้นกับคนแต่งล้วนๆว่าจะอวยเทพเจ้าองค์ไหนนะครับสำหรับเทพเจ้าที่เคยต่อสู้กับพระพิฆเนศก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ